สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องพัสดุของเล่นใหม่ฮะ เบ็ดตกปลา จริงไม่บอกก็น่าจะดูอยู่แล้วนะ มาทรงนี้ โอ้ร้อน ร้อนมากเลย อย่างที่ทราบกันดีฮะ น้ำมันแพงก็เคยบ่นไปหลาย ไปในคลิปอื่นๆละ <laughs> ก็เลยหาอะไรทำฮะ หาอะไรทำดู อันนี้ไม่เคยทำเลยนะ ไม่เคยตกเบ็ดด้วย มือใหม่เลยครับ ลองดูฮะ เป็นยังไง โอ้ย เอาออกยังไงแบบทีนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวคัน ห่อมาดีมากครับ สั่งใน Facebook ครับ เป็นชุด นี่ไงออกมาแล้ว อันนี้น่าจะหมดแค่นี้แหละ มาดู โอเค คัน เจ็ดฟุตครับ สองท่อน ชิ้นแรกฮะ เหยื่อครับผม อ้าว ได้เหยื่อมา สาม แล้วก็รอบ หมดแล้วครับ นี่คือของที่ได้ มีเหยื่อ เหยื่อปลอมฮะ สามตัว แล้วก็ สาย พี อี ถักสี่นะครับ ความยาวร้อยเมตร นี่ก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะ เปิดหาข้อมูลใน YouTube เอา สีเขียวครับ นี่ ตัวนี้เป็นรอกเบอร์ สองพัน นะครับ นี่ ออกมาแล้ว แล้วก็มีนี่แหละ หมดแล้วนะฮะ ไม่มีอะไร ตัวเล็กๆเอง โอเค มาดูตัวนี้ดูคันเบ็ดกัน คันกาไฟนะฮะ กาไฟแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ในเพจเขาบอกมาแบบนั้นนะครับ ขนาดเจ็ดฟุต นี่ไงรายละเอียดคัน โหได้เวท สิบยี่สิบ เลยนะครับ เหยื่อก็ ห้าถึงสามสิบ กรัม ตรงนี้บอกว่า Angle Master นะครับ นี่ มองเห็นไหม มัน โฟกัสหรือเปล่า มันไม่น่าโฟกัสเนาะ เป็นกล้อง ใช้กล้อง GoPro ถ่ายครับ มาประกอบ รอกกัน เป็นเบ็ด เขาเรียกอะไร แถวบ้านผมก็เบ็ดฝรั่งนะครับ เบ็ดฝรั่ง ตัวแรกของผมเลยนะ ไม่เคยเล่นไม่เคยใช้เลย ก็ลื่นดีนะครับ อ่า ลืมบอกราคา เดี๋ยวบอกราคาให้ ทั้งหมดนี้นะ เบ็ด เวทสิบยี่สิบนี่ เจ็ดฟุตนะครับ แล้วก็สาย พี อี เหยื่อตกปลา สามตัว แล้วก็มีกิฟตัวนี้ด้วย เหยื่อปลอมนะฮะ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ซื้อจาก Facebook นะครับ นี่ฮะ ซื้อจากที่นี่เลย ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลา เห็นไหม อ่า ซื้อจาก ซื้อกับคนนี้แหละ เพจนี้แหละ น้องส้มแป้นว่างั้น น้องเข้าไปดูฮะ ก็เดี๋ยวเรามาขึ้นสายกัน เอ่อ ครั้งแรกเลยก็ดูใน YouTube มาอยู่ <laughs> ไม่รู้จะได้แค่ไหน ขึ้นสายขึ้นรอบกันครับ ก็ที่ต้องซื้อเพิ่มนะฮะ สาย shock lead shock leader วิธีขึ้นสายก็เปิด ดูใน YouTube ได้เลยนะครับ มีหลายช่องอยู่ทำไว้ ก็มี หลายวิธีเช่นกัน โอเคเรียบร้อย แล้วใส่เหยื่อฮะ นี่เขาน่าจะเรียกว่ากบกระโดดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาใส่เหยื่อใส่กันยังไง เรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว เสร็จแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวไปลองตกกัน ไปฮะ โอเคฮะ มาถึงหมายละ บุญแล้ว นี่ไม่เคยตกเลยนะ ครั้งแรกเลย มาลอง มาลองดู แกว่งเบ็ดครั้งแรก เป็นยังไง ไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่ถนัดซ้ายว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนข้างก่อน มือใหม่ไหมล่ะ ถนัดข้างไหนยังไม่รู้เลย <laughs> เออ ก็เบ็ดข้างนี้ก็โอเคนะ อันนี้ไม่ได้หวังจะได้ปลาหรอกฮะ นี่ยากเหมือนกันนะเนี่ย เออ ยากเหมือนกัน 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 ไม่ง่ายเลยนะ เอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ไม่ง่ายนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวย้ายที่กัน ตียากอยู่นะทุกคน <laughs> สำหรับคนไม่เคยตีเนาะ ตียากอยู่นะ ใครที่ทำเป็นเนี่ยมาสอนหน่อยเลย แนะนำหน่อย โอ้โห ลมก็แรง เฮ้ย ไม่ง่ายนะ เห็นเขาตีนึกว่ามันจะง่าย ไม่ง่ายเลยนะ <laughs> ต้องซ้อมอีกเยอะๆฮะ ถึงจะตีไปตรงที่อยากให้มันไปได้ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> หาอะไรทำเล่นไปครับ น้ำมันก็แพง ไปทริปก็ไม่ได้ ทำคลิปกินโชว์ก็ ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน ซื้อของกินน่ะ เห็นเขาเล่นกัน เหมือนมันจะสนุก ก็สนุกอยู่นะ ยังใหม่ๆอยู่เนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่ง่ายนะฮะ ตอนนี้ก็ฝึกแบบที่โล่งๆอย่างนี้ไปก่อนครับ จะให้ไปฝึกในที่แคบ อย่างที่ไปที่แรกนะ โอ้โห ติดกิ่งไม้ ตียากมาก กะยังไม่ถูกฮะ ซ้อมไปเรื่อยๆ เริ่มเข้ามือแล้วครับ แต่ก็ยัง ยังมีความยากอยู่ แต่ก็ไม่ ไม่ยากเกินไป ที่จะทำไม่ได้นะฮะเดี๋ยววันหยุดพาไปซ้อมที่นาฮะ อันนี้มาลองเบ็ดใหม่เฉย ลองเบ็ดใหม่คนใหม่ด้วย เอ้าน่ะเห็นไหมยังไม่เข้ามือเลยฮะ เอ้าน่ะหลุดมือก่อนละ เดี๋ยวลองเปลี่ยนทางโยนบ้าง เปลี่ยนทางตีบ้าง ฮะเห็นไหม <laughs> ยังไม่เข้ามือเลย โอเคฮะคลิปนี้ก็จะ ประมาณนี้แหละ เออมือใหม่หัดตกครับผม ใครมีเคล็ดลับ ง่ายๆก็ คอมเมนต์บอกได้นะฮะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปเยอะๆแล้วก็อยากลองตกดู บอกเลยฮะไม่สนุกเหมือนดูหรอกครับ <laughs> ไม่เคยเล่นนี่ก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปด้วยตอนนี้แหละฮะ ไปครับสวัสดีครับผม